นี่พี่น้องป้าตัวเบิ่ง
<laughs> แบบนี้แหละสปินมาก
สปิน สปินเก็บคักปัญญังพี่น้องไอ้ป่านี่เก็บซอยสปินก่อน
สวยกันวะ ตื่นเต้นอีกแล้วพี่น้อง แค่แม่นมาหลายคนในป่าระเบิดเนาะ สบายดีพี่น้องบดสุขุสุคนมาพบกับห้างกับพี่น้องกับสองสไตล์สปิน วันนี้สปินจะไปหาเห็ดปวกกับเบาคงพี่น้องเบาคงไปก่อนฮะแหละ ตามเบาคงไปเลยพี่น้อง
เนาะ
นั่น
สบายดีไหมเนาะ
พ่ออีแล้วพี่น้อง
ปล่อยแล้วนี่นี่นี่
อ้าว เบาคงนี่คือหมานแท้เนาะ
งามเลย อันนี้ให้งามไปเลย
ใช่พี่น้องใช่
นี่นะ ดอกใหญ่กว่า
หุย
นี่นะ
เตะเหือบ
เปิดเลยนี่นี่นี่พี่น้อง
เตะเหือบ
นี่นี่นี่พี่น้อง
เบิ่งให้เบาคงเปิดเบิ่ง
นี่พี่น้องนี่
ป้าโถ อ้า
นี่พี่น้อง นี่พี่น้องแม่นเบิดเลยนี่
จะมาขากแท้นะ ปื้ย
ยังม่วนคือเก่าพี่น้อง
ปาดพี่น้อง
เขาป้ารอบได้ก็เจอคือเก่า นี่พี่น้อง
อืมเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้เลยพี่น้อง
อืม
ปาดพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ขากแท้นี่ป้าดโถสายลายอยู่พี่น้อง อ่า อืมขากขนาดเลยพี่น้อง โดกใหญ่ๆเลยหมูนี่ ปาดโถ แบบนี้แหละสปินมาก
สปิน สปินเก็บคักปัญญังพี่น้องไอ้ป่านี่ เก็บซอยสปินก่อน
สวยกันวะ ตื่นเต้นอีกแล้วพี่น้อง แค่แม่นมาหลายคนในป่าระเบิดเนาะ
มาเด้อ เอฟ ซี เด้อมาเด้อรอบในส่วน เอฟ ซี ก่อน
มาเก็บเห็ดน้ำซาปิ่นกระเป๋าโคงเด้อ
ขอบใจ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจมาเด้อ
ถ้าอยู่ ถ้า เอฟ ซี อยู่ใกล้
ที่คอมเมนต์มา
สปิ่นก็สิ ส่งไปหาอีกด้วย เฮ็ดบ้านปิ่นเฮ็ดบ้านชาวปิ่นนะพอได้กินเนาะ
ที่คอม
อ้าวมันแน่นเลยตัวนะ
ใจเอฟ
พอได้กินพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนะ
ซี อ้าวหา
หน่อไม้ก็พอได้กิน เฮ็ดอุ้ยโอ้ยกำลังบีขี้ดินออกไปว่า
หน่อไม้ส่วนส่วน
บีดินออกไปว่าแป๊กหลด
เฮ้ยออกเป็นคู่ไปตัวนี้
อืมงามแต่เด้
นี่พี่น้อง เก็บมันม่วนพี่น้องเลย
งาม นี่พี่น้อง เอ้า
ครับพี่น้องเลย <coughs> หมูใหญ่
หมูใหญ่อย่างคักบ่ มันนี้เขาได้หลายอย่างนะพี่น้อง เลี้ยงงัวนี่ หาเห็ดเพาะ ทำเวลาให้เป็นประโยชน์นะพี่น้อง งัวอิ่มแล้วเขาก็ มาหาเห็ดนี่เด้
นี่สองคู่กัน
อืม นี่ก็ย่างอยู่ได้
เดี๋ยวแล้ว คู่ได้
น่ะ นี่ ม่วนอีกแล้วกลุ่มนี้ก็ได้ นี่ก็แม่นะบะคง อืม ดอกน้อย น่ะนี่ดอก
หัก หักดินออกแล้ว
ต่อมันกำลังพ่นขึ้นมาจากดิน
ให้พี่น้องเบิ่งคักแล้ว บ่ต้องรีบ
เก็บม่วนๆนะพี่น้องเบิ่ง
บ่ต้องรีบพี่น้องเฮ็ด เอาได้เก็บหลายอยู่แล้ว นักชวนเธอจ้อยมาอยู่พี่น้องเธอจ้อยบ่ว่างมานำไปเถอะ
เฮาส่วนเพิ่นอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าบ่ว่าง
อืม
อืมนี่น้อยจะมาคายาวแท้นะ นี่เนาะ ดอกดำๆมันแนมจะบ่อยากเห็น เนาะ
อืม
มันเป็นบางดินนะพี่น้อง ดินดำเพิ่นก็ดอกดำได้เพิ่นก็ได้ เอ้ย
ค่าดินแพ่ใหม่
เมื่อนะสปินก็เอาไปขายอยู่ตลาดพี่น้อง ได้แปดสิบบาท
ขายก็ได้บัตรเติมเงิน
บ่ได้บัตรเต็มเงินพี่น้องเอ้ย แบบเฮาแบบว่านี่นะนี่ซองดอกนี่ แบบว่าเฮาเฮากินแล้วเฮาก็อิ่มแล้วนะพี่น้องก็บ่ค่อยอยากแบบว่าเฮากินบ่อยแล้วก็บ่ค่อยอยาก
ไม่น่าแข็ง
ก็แบ่งขายนํพี่น้อง เอาไปขายอยู่ตลาดได้อัน แปดสิบบาท เปิดแล้วเอ้าดินมันคือเป็นอย่างนี้เนาะ
ไปไหม
อืม แต่เขาเขาว่าดินไผไหม้เฮ็ดบ่ออกอะ
คือมีได้ไหมอันนี้เป็นเท่า
อืม
นี่พี่น้องเป็นป้าออกเป็น
เป็นกลุ่มเป็นหย่อมเลย
อยู่เป็นแบบ ออกเป็นจีนเลยหักลง
อืม
หักลงไปนี่
จะเอาง่ายเนาะ
อืมดึงง่ายเลย
อ่าตัว คักแท้
เป็นยังไงพี่น้องรอบจะปินเก็บ
เก็บเก็บอย่างม่วนเลยพี่น้องเลย นี่งามงามเลย อันนี้ก็แม่นได้บ่คงปิจิออกมา
อืม ตัวเห็นตัว
น่าในมองนี่สี่หาดอกพี่น้อง อืม นี่ดอกงามงาม
ง่ายพี่น้องตัว
ใหญ่
หักที่ละบ่หักเลย
โอ้ย ดินแน่นเนาะ
เออหักดินเอา
อุ้ย
อืม นี่พี่น้องปาด
ง่ายขึ้นมาเลย ง่ายขึ้นมาเลย
นี่ก็ฮักฮักฮักดินแล้วก็เก็บง่าย
มันจะบ่แน่เนาะ มันจะบ่หักเนาะ น่ะ น่าอุ้ย นี่พี่น้องในหัวโพนเลยนี่นะ อ่าฮะ
ดินแข็ง
ดินแข็งเนาะหัวโพนเด้
อ่ะเดี๋ยวเก็บเองตัวนี้ คือปิน นี่ดอกแฝด
เป็นแฝดเป็นแฝดเลยบ่
นี่ได้เบิดได้พี่น้องขามัน
อืม คอยเก็บเด้ อืม
น้องบางคนใจห่อนก็โอ้ยเก็บไปไว้ดีกว่า
บ่ทันใจเลยบ่
<laughs> ใจเนี่ย
อืมคักพี่น้อง
อืม อืมพี่น้อง
เดี๋ยวเราเก็บแล้วบัดเฮาสิเมื่อจะมาสรุปสรุปบ่ว่ามันได้หลายแล้ว ยุงบินใส่หูวีวี
อืม อืมพี่น้อง
น่ะคักขนาดเลย อ่าพี่น้องคักอันนี้พี่น้องเลย อันนี้อยากบานเนี่ยเนาะ คักเอาเลย เอาของเพิ่นเปิดใบใหม่ออก เก็บเห็ดอย่างหมดเลยพี่น้องเอ้ย
อืม เจอเรื่อยๆเลย อย่างก็อุ้มได้ก็ได้ได้อุ้มนะ
เฮา เลือเลือดปวกก็เก็บแล้วเนาะเห็ดกอก็เก็บอยู่แต่ว่า ยังเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกสปินยังไม่ได้ไปเก็บ อยากไปยังบ่ออกพี่น้อง ถ้าเห็ดละโงกออกก่อนพี่น้อง อืม คักอันนี้
โอ้ครับ
เป็นปัวขึ้นมาเลยพี่น้องพวก เขาก็หักออกปัวมัน <laughs> โอ้ย ยุง อืม นี่นะสามดอกเลย เห็ดสมกระแสบพี่น้องเลย เห็ดแหนมเห็ดปวก หนึ่งเห็ดสม
ดอกงามอยู่พี่น้องปนกัน
มีจูมมีบาน มันออกมาพร้อมกันเด้
ได้แต่ดอกมัน จุ่มๆพี่น้องไอ้สวนคักเลย
อืม มันเริ่มออกใหม่ๆเลย อืม อือหือขาดซะ
ดีเอาดีแบบนี้
นี่เนาะ
อืม
อืมง่ายขึ้นมา เก็บเห็ดหมูนี่คักพี่น้องเอ้ยบ่ต้องหมุนต้องหยัง แป้นแป้น อุ่มจะลองคล้องพี่น้องเอ้ย
มันคือโหมพอ
กระห่มเย็นเย็น เสียอย่างเดียวเนาะยุ่ง เสียอย่างเดียวยุ่งหลาย
ดอกน้อย
อืมพี่น้อง เครื่องกระตาเลยพี่น้อง ผลงานเฮา หมุนๆเลยพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสปินนะพี่น้องเด้อพอกันคลิปใหม่ สบายดี